เอายายจะลวกผักเด้อเด้อผักบักบวบยอดบักบวบ กินกับป่นปลาแต่ว่าสิลวกผักก่อนค่อยสิต้มปลาป่น ต้มผักไว้ก่อน ต้มผักกับป่นปลาก่อน บ่มีผักมันกินบ่ได้มันบ่แซ่บ เบิ่ง ผักอันนี้ต้องลวกโดนก็ได้ดอก ผักบวบนี่ ผักยอดบวบ เอ้ยแดดร้อนคักร้อนแน่ ฝนก็บ่ตก ฝนบ่ตกบ่ลงเลย อ้าวลวกผักตัวนี้สุกแล้ว ลวกสุกแล้วผักบวบ โอ้ ยายสิเอานกขาด ลงใส่นี่เลยบ่เป็นหยังดอก น้ำมันโอ้ยเอาไม้ก่อนข้างน้ำไม้ก่อนดอก มันหมด เอายายสิต้ม ข่าไม้บัด น้ำมาใส่ต้มนกข่าก่อน ยายสิเอานกข่าลงต้มนกข่าต่อ อืม เอาฝาปิดไว้ ตัวนี้สุกแล้ว ตัวนี้สุกแล้ว เดี๋ยวยายขอตัวไปเฮ็ดปลาไปใส่มาต้มป่นแป๊บเดียว ขอตัวกันเด้อ แป๊บเดียวแป๊บเดียว เฮ็ดปลาไว้ป่นก่อน ขอดอกกล้วยลง ต้มใส่กันนี่ก่อนเด้อ ดอกกล้วยหม้อฮ้อนๆมันค่อยบ่แหละ ใส่ข่านี่ละ ต้มดอกกล้วยให้คุณตาก่อน อ้าวปิดไว้ ปิดไว้ปิดไว้ ยายมาแล้ว <coughs> อืมก็ได้สุกง่ายเหรอ <coughs> ปิดไว้ก่อน มันสุกจึงค่อยสิเอา สุกยังเนาะเบิ่งก่อน ยังเนาะวันนี้เนาะเออสุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้ว ออกก่อน สุกเรียบร้อย ใส่ผักกินกับ น้ำพริกปลาเนาะ